พี่ไอถือว่าปีนี้เป็นปีที่ปีของเราเหมือนกันได้ทำอะไรหลายๆอย่างบ้างในชีวิตเออเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ ก็ใช่ครับผมว่ามันผมผมรู้สึกว่าปีเนี้ยมันเป็นปีที่เราเราต้องบอกว่าเป็นปีที่เราได้ลองอะไรใหม่ๆเยอะแบบรู้สึกว่าได้แบบเล่นละครละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยเออแบบรู้สึกว่ามันมันมันเป็นปีแห่งการเรียนรู้ครับผมสำหรับสำหรับผมนะเออปีปีนี้ก็เป็นปีแบบ ได้แบบทำอะไรใหม่หมดเลย แบบตั้งบริษัทตัวเองแล้วก็แบบปล่อยเพลงในในความเป็นแบบบริษัทของตัวเองทุกๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เป็นเป็นปีแห่งการเรียนรู้เออใช่สรุป
ล่าสุดก็ได้เป็นพิธีกรด้วยได้ชิมลางเป็นพิธีกรด้วย
เออเออใช่เออใช่ได้ได้ได้เป็นพิธีกรแบบบน บน stage จริง ๆ ครั้งแรกของกับบัสอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เออเป็นเป็นการแบบได้ลองอะไรใหม่เยอะไปหมดเลยอะครับใช่
หลายคนชมว่าวันนั้นเป็นวันที่แบบพี่ไอทำหน้าที่ได้ดีมากโฮแม่งทั้งงานเลย
จริงเหรอเออแต่ว่าผมผมก็เหมือนแบบไปไปส่องในทวิตเตอร์อะทุกแบบทุกคนก็เป็น feel แบบไอ้เลิกคุยกับแขกรับเชิญอยากดูน้องบัสแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบ
จริงๆเรานอยไหม
คือ
คือคือคือถ้าไม่มีเราก็
แบบโดนขนาดนั้นนะเออแบบ
ไม่ไม่
คือ
ว่าเอ้ย
ไม่เพราะว่าผมรู้ว่าน้องเขากำลังเปลี่ยนชุดอยู่
ใช่มันต้องมาต้องถ่วงเวลา
คือคือ
เราเป็นคนกู้สถานการณ์
คือคือจะให้จะให้เราทำยังไง
อ่า
น้องเขายังเปลี่ยนชุดไม่เสร็จ
เราก็มีหน้าที่ตรงนั้น
เออ นี่คือนี่คือ my job man come on เออเรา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 ก็
อ่า
strong ของเราไป
แต่จริงๆงานพิธีกรมันก็มาตั้งแต่ในรายการแล้วด้วย
ใช่ แต่ว่าอันนั้นมันเหมือนแบบ คือคือผมไม่ได้เป็นพิธีกรใน part ของความจริงจังไง คือแบบของผมมันจะเป็น feel แบบไปเล่นกับน้องๆ แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องประกาศผลไม่ได้ไม่ได้ต้องจริงจังอะไรเลย แค่แบบไปแบบไปให้กำลังใจไปบิวไปบอกว่าต้องทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแล้วแบบปล่อยความจริงจังไปอยู่กับพี่พี่ต่อหมดเลย แต่รอบเนี้ยคือเหมือนผมก็ต้องขึ้นไปแล้วก็แบบต้องต้องโฮทุกอย่างต้องแบบข้อมูลต้องเป๊ะมันแบบ
แล้วจริงๆเราชอบไหม
ในใน part ของภาคสนามมันทำให้ไอซ์กดดันขนาดไหนเพราะต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันต้องเกิดขึ้นในตลอดเวลา
กดดันตอนแรกตื่นเต้นมากกดดันมากแต่แบบเหมือนพี่ยงก็มาพูดว่าแบบเอออยากได้ความชิลๆอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แต่ไม่ชิวเลยนะ
เออแต่ว่าไม่ชิลเลยใช่
มันมันไม่เหมือนร้องเพลงใช่ไหม
ไม่เหมือนมันมันแบบ
จริงเหรอ
แล้วมันไม่มีความมันเหมือนแบบว่า
แต่ แต่คนข้างล่างก็เป็นพวกเราทั้งนั้นเลยนะ
ใช่แต่มันแต่แต่ว่ามันต้องเชื่อมจากแบบหนึ่งไปสองไปสามจนจบเหมือนแบบมันต้องพาแบบดำเนินทุกๆอย่างไปให้
เหมือนเราไม่เป็นตัวเองด้วยไหม
แล้ว sequence มันยาวมากเลยใช่ไหมเออ
ได้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ แล้วเราก็ต้องแบบอยู่กับสคริปต์แล้วแบบสคริปต์ก็เขียนเยอะมากแล้วเราก็ต้องเหมือนแบบสรุปทุกอย่างไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอน ตอนตอนเห็น sequence ครั้งแรกถามพี่ยงไหมว่าพี่
ทำไมมันเยอะขนาดนี้
ไม่จริงๆตอนแรก sequence น่ะมันต้องมีพี่ยงขึ้นไปอยู่บนเวทีด้วยแต่ว่าสุดท้ายเหมือนแบบเขาแบบเขาแบบไม่ยอมขึ้นเขาแบบอยากอยากเป็นคนถ่ายรูปอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแบบเซ็งนิดนึงอยากอยากแบบแกล้งพ่อข้างบนเวทีเออ
อ่า
เอาพูดถึงการเตรียมตัวกับกับงานวันนั้นกับการเป็นพิธีกรครั้งแรกมันเราเราขนาดไหน
ครับ ก็จริงๆเขาอะก็ส่งสคริปต์มาเราก็พยายามจำพยายามนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยผมแต่ว่าปรากฏว่าเราก็อ่านไปคือคือตอนแรกเหมือนเหมือนเขาส่งมาประมาณอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้าอะไรอย่างเงี้ยเราเราแบบก็อ่าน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 จนเราก็จำได้หมดแล้วนะจนประมาณแบบคืนก่อนหน้าครับผมเขาเปลี่ยนใหม่หมดเลย เออ
เรารู้สึกไงบ้างเขาเดินเปลี่ยนหมดเลยอะไรเงี้ย
เขาแกล้งเราเหรอ เขาแกล้งเราเหรอ
วินาทีแรกที่เราเห็น
เราก็ เราก็แบบ อืมอ่ะโอเค คือแบบจังจังหวะแรกก็แบบเอาแบบเอาจริงเหรอแบบมันมีมันมีความตื่นเต้น แต่ว่าแบบพอแบบเขามาเปลี่ยนในแบบระยะเวลาสั้น ๆ เราแบบเราก็เลยเป็น feel แบบอ่ะถ้าเกิดแบบพี่ให้เวลาผมแค่นี้มันมันมันจะออกมาเป็นยังไง มันก็ตามตามเวลาที่พี่ให้ผมแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็เลยเหมือนปล่อยความกังวลเราไปบ้าง
อ่า
ก็ถือว่าท้าทายตัวเองเหมือนกัน
เล็กน้อยอะไรเงี้ย เออนิดนึงฮะนิดนึง
ตัดตัดเกรดตัวเองเท่าไหร่ดีวันนั้น
ไม่รู้เลยอ่ะผมอะผมอะลงมาผมยังถามทุกคนอยู่เลยแบบมันดีป่ะมันดีจริงๆป่ะผมผมรู้สึกว่าผมแบบพูดผิดๆถูกๆเลยยังไงก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็ไม่ได้ fail ขนาดนั้นใช่ไหมว่ามันมันก็ feel good อยู่อ่ะ
อ่าก็ก็คือคืออย่างน้อยมันยังสนุกที่ว่าแบบเราแบบรู้จักน้องๆแบบค่อนข้างสนิทกับน้องๆอะไรแบบรู้จักมาพอสมควรก็เห็นมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เป็นบิ๊กบัต
จนจนวันนี้เออแล้วแบบแล้วแบบพอพอมันขึ้นที่ลานพักพารากอนอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเราก็นึกย้อนไปถึงตอนที่เราแบบ debut Nine by Nine อ่ะคือมันคือมันคล้ายมากเลยนะเพราะว่าแบบมันก็เป็นเวเวทีตรงที่เดิมแล้วแล้วแฟนคลับก็ทำป้ายไฟเหมือนเดิมอ่ะที่แบบมันเป็นแบบ ตอนตอนสมัยนั้นมันก็จะเป็น Nine by Nine แล้วก็ชื่อเราอยู่ข้างล่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นบัสแล้วก็ชื่อน้องๆอยู่ข้างล่างแล้วเราก็มองแล้วก็แบบ เออ เรามันแก่แล้วว่ะ
รู้
ไม่แก่
รู้สึกอย่างนั้นเลยเหรอ
โอ้พี่ก็อยู่หลายเจนเหมือนกันนะ
เออไม่ ไม่คือ <laughs> คือแบบคือแบบขอโทษพี่ๆแล้วกันนะไม่ได้อยากว่าแต่หมายแต่หมายถึงว่าผมอะตอนตอนผมเข้าวงการมาแรกๆอะผมก็อายุประมาณนั้นอะประมาณประมาณน้องๆอะประมาณแบบเออสิบเจ็ดสิบแปดแล้วแล้วแบบผมก็มองแบบคนที่แบบเอ้ยพี่เขาดูอาวุโสมากเลยแบบดูแบบดูแบบโตมากเลยคือพี่ต่อ
เป็น moment เดียวกัน
ซึ่งตอนนั้นอะซึ่งซึ่งตอนนั้นตอนเข้าแรกๆผมยังจำได้เลยพี่ต่อประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้า
ดูแบบผู้ใหญ่
ดูแบบเอ้ยพี่พี่ต่อดูแบบดูแบบเหมือนแบบ figure out ชีวิตนี้หมดแล้วอ่ะแบบดูแบบรู้ว่าทุกทุกทุกอย่างแบบรู้รู้ว่าเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยดูแบบดูโตมากดูดูเป็นพี่แบบพี่แบบเออแบบ
อ่า ดูมีความภูมิฐานดูทุกอย่างนะ
เออตอนนี้ผมยี่สิบห้าพี่ พี่คิดดูดิคือแบบแม่งมองย้อนย้อนกลับไปคือแบบ
นิดเดียวนิดเดียว
อ้าว
นิดเดียว
ไอ้พวกบัสนั่นคือเราตอนนั้นนี่หว่า แสดงว่าพวกมันกำลังมองเราแบบนั้นใช่ไหม
ผู้ใหญ่แล้ว
เออ
แต่พอมอง
อะไรเงี้ย
เราก็เลยแบบเออโอเค
แต่พอมองย้อนกลับไปไอ้เห็นตัวเองวันนี้รู้สึกไงบ้าง
เห็นตัวเองในวันนี้ใช่ไหมฮะ
เออพอมองย้อนกลับไป
กับการเติบโตของตัวเองนี่แหละ
ก็ ก็ก็ก็รู้สึกภูมิใจครับผมก็แล้วก็แล้วก็รู้สึกดีใจที่เราโตมา แบบนี้แบบโตมาในความที่มีแบบพี่ๆเขาแบบลายลายล้อมเราอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนว่าเราเห็นพี่ๆเขาพลาดอะไรเราก็ไม่ต้องไปทำตามเขา
เขามีตัวอย่างให้ดู
<laughs> ใช่
แต่ในเวลา
ถือว่าไอ้ถือว่าเป็นความโชคดีของไอซ์ด้วยไหมเหมือนผู้ใหญ่ก็เปิดโอกาสให้ไอซ์ได้ทำหลายๆอย่างได้ทำงานดีๆด้วย
เออ ใช่ใช่คือคือคือผมรู้สึกว่ามันเป็นความโชคดีของผมที่ผมได้แบบเหมือนเรียกว่าอะไรอะทำงานในวงการมาโดยโดยมีพี่ๆพวกเนี้ย
อ่าฮะ
คือคือผมรู้สึกว่าสมมุติว่าเทียบกับพี่ต่ออะไรเงี้ยคือผมไม่รู้ว่าเขามีแบบแบบแบบที่ผมมีหรือเปล่าอย่างแบบอย่างแบบตอนที่ผมอยู่นายบายนายก็มีแบบพี่ๆคอยเตือนมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือคือผมไม่รู้ว่าแบบพี่ๆคนอื่นๆที่เขาแบบเริ่มมาก่อนผมอะเขาเขาเขามีหรือเปล่าแต่ว่าเราแต่ว่าเรามีเราแบบเราแบบก็เลยรู้สึกโชคดีเราแบบเราแบบก็เลยรู้สึกว่าเราเห็นตัวอย่าง ความดีไม่ดีมาหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเลือกที่จะทำทำอะไรก็
เลือกเลือกเรียกได้
ก็ <laughs> ก็เลือกเอาเออ
ไอ on stage ครั้งแรกผ่านไปได้สวยแล้วมันทำให้ เรากระหายเวทีมากขึ้นไหมหรือว่าอยากจะทำต่อไป
พิธีกร อยากการ
พิธีกรเหรอ
การพิธีกรใช่ไหม
เอาจริงๆพิธีกรอ่ะมันสำหรับผมเลยนะผมผมพูดเลยว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมเลยแบบมันไม่ใช่อะไรที่เรารู้สึกว่าเราแบบเราแบบอินอะไรกับมันอะไรขนาดนั้นแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันไม่ใช่ dad ผมก็คงไม่ก็คงไม่รับอ่ะเออถ้าเกิดแบบถ้าเกิดมันไม่ใช่พี่ยงเออถ้าเกิดถ้าเกิดมันไม่ใช่พ่อของเรามาแบบขอให้เราทำเราเราก็คงอาจจะไม่รับเพราะผมรู้สึกว่ามันมันยากนะมันแบบมันมันที่แบบที่แบบเห็นว่ามันผ่านไปได้แบบนั้นนะมันแบบ
ถ้าไม่ใช่พี่ยงบ้าน
โหเราแบบคิดอะไรอยู่เยอะมากนะเราแบบกว่าจะแบบแบบนั่งจำนั่งแบบพยายามแบบเรียกว่าอะไรอะไหวพริบทุกอย่างมันต้องดีมากอะเออผมก็เลยรู้สึกว่าแบบมานั่ง respect พี่ท็อปแท็บตอนเนี้ยแบบโคตรเก่งเลยแบบทำทำได้ไงไม่รู้เออใช่
ปี ปีหน้าเราจะเห็นผลงานเพลงของไอซ์อีกไหมฮะ
ผลงานเพลงมีแน่นอนครับผมตอนนี้ก็ทำไว้แบบเยอะและแบบแบบเดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนนี้ก็จะก็จะปล่อยอีกก็จะปล่อยอีกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็เดี๋ยวแบบก็จะมีมาเรื่อยๆจนจนกว่าจะครบ อี พี อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อยากโฟกัสกับผลงานเพลงเหมือนเดิมนะสำหรับงานปีหน้า
ใช่ แล้วก็อย่างเดือนเนี้ยก็มีโชว์เยอะมากครับผมก็แบบตอนนี้ก็เลยแบบเหมือนมีการฟอร์มวงการแบบพยายามจะจะทำทัวร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตอนเดือนเนี้ยก็โชว์โชว์เยอะแล้วเดี๋ยวปีหน้าก็น่าจะอยากอยากทำทัวร์เออไปแบบหลายๆภาคอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้องทิ้งงานแสดงไปเลยสิพี่ไอ
เอ้ยไม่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 ขนาดนั้นยัง
จริงๆงานแสดงปีหน้ายังพอมีอีกไหมที่แบบว่าเออไอ้ก็หางานแสดงพอสมควรแล้วกัน
ยัง ยังเรื่อยๆยังเรื่อยๆ เอ่อณณตอนนี้ยังแบบยังไม่ได้มีที่แบบกำลังจะถ่ายหรืออะไรครับผมแต่ว่ามีมีที่รอ on อยู่ก็คือละครละครกับช่องสามที่แบบถ่ายจบไปแล้วกับกับพวกพี่แอนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทั้งที่เล่นกับพี่โบเมลดากับกับพี่เจมส์ใช่ครับผมก็อันนั้นอันนั้นก็รอ on อยู่ก็น่าจะดุเดือดและเมามันอยู่ก็เขาเขาบอกว่าต้นปีหน้าจริงๆตอนแรกเขาเขาบอกว่าปลายปีนี้ <laughs> แล้วตอนนี้ตอนเราแต่เหมือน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 เขาแบบต้องเลื่อนไปไปเป็นต้นปีหน้าก็กำลังรออยู่เหมือนกันครับ
ปีหน้าก็มีเซอร์ไพรส์จากไอซ์รออยู่เพียบเนาะ
อะไรนะฮะ
มีเปิดปีหน้าก็มีเซอร์ไพรส์รอจากไอซ์รอ
โอ้ย
โปรเจกต์โปรเจกต์ของไอที่จะมี
มีมีเยอะแยะครับผมเพราะว่าจริงๆจริงๆนอกจากที่ผมทำเบื้องหน้าอยู่แล้วผมก็ยังมีพวกเบื้องหลังที่ทำอยู่ด้วยที่แบบเปิดเปิดบริษัท produc production กับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็มีแบบพวกเบื้องหลังที่กำลังทำอยู่แบบทั้ง
บริษัท
<coughs> ทั้ง ยังไม่บอกดีกว่า
อ่ะ
ยัง
หรือว่ามี
ว่า
ยังไม่บอกดีกว่า
มีโปรเจกต์อะไรที่นอกจากงานเพลงที่
เอองานใหญ่
ที่เราจะทำร่วมกับเพื่อนครับบริษัทตัวเองมีไหม
มีมีมีอยู่ครับผมจริงๆมันก็มีโปรเจกต์ใหญ่ๆโปรเจกต์หนึ่งแต่ว่าแบบมันยังมันยังอยู่ในขั้นตอนที่มันยังไม่เออมันมันยังไม่ได้
ตอนพูดคุย
confirm ขนาดนั้นเลยแบบยังไม่อยากพูดแต่ว่าก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่อีกโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันครับผม
ๆก็แสดงว่างานบริษัทที่เปิดกับเพื่อนก็แนวโน้มต้องไปได้ดี
ใช่ทำทำอยู่เรื่อยๆครับผมทำอยู่เรื่อยๆมีอะไรจ้างได้นะครับ
โอเค
เย้
ไอ้ไอ้ก็ลงไม่ลดอะไร
ขายของเด้อ สรุ
<laughs> Max
ครับ
ปสรุปงานพิธีกรเข้าเต็ม
<laughs> Max Motive นะครับผมถ้าเกิดใครอยากทำแบบอะไรเกี่ยวกับ production อะไรก็ตามนะฮะจ้างได้นะครับ
อ่า